ว้าว แม็ก ภัคพล ตั้งตงฉิน Country Manager คนแรกของ Canva ประเทศไทย เรื่องราวของเขาน่าสนใจขนาดไหนที่คุณอาจคาดไม่ถึง BT แบร์ไทยชวนทุกคนมาเจาะลึกประวัติของแม็ก ชายหนุ่มผู้ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่ง Country Manager คนแรกของ Canva ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งบุคคลรุ่นใหม่ในวงการเทคโนโลยีที่น่าจับตามองอย่างยิ่งในยุคนี้ ก่อนหน้านี้หลายคนอาจคุ้นเคยกับแม็กในฐานะอดีตผู้บริหารจาก World โดย Tools for Humanity ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของความสามารถในการแก้ไขปัญหา และรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยประสบการณ์การทำงานที่หลากหลาย และสั่งสมมาในแวดวงเทคโนโลยีระดับโลกทำให้การเข้ามาดำรงตำแหน่งสำคัญใน Canva ประเทศไทยของเขา ได้รับความสนใจและถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง เส้นทางการศึกษาที่ไม่ธรรมดา แน่นอนว่าผู้บริหารระดับโลกเช่นนี้ย่อมมีดีกรีที่ไม่ธรรมดา แม็กสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะพาณิชยศาสตร์ และการบัญชีหลักสูตรนานาชาติ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง GPA 3.9 ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความโดดเด่น ตั้งแต่สมัยเรียนและยังสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทสาขาบริหารธุรกิจ MBA ด้วยทุนเต็มจาก Harvard Business School พร้อมคะแนนสอบเข้า GMAT ที่สูงถึง 760 คะแนน ซึ่งติดอันดับท็อป 1%ของโลก นอกจากนี้เขายังเคยเป็น Admission Representative ของมหาวิทยาลัยอีกด้วย ประสบการณ์ที่สั่งสมมา นอกเหนือจากบทบาทล่าสุดที่ Canva และก่อนหน้านั้นที่ World แล้ว แม็กยังมีประสบการณ์เข้าร่วมการแข่งขันแผนธุรกิจ หรือ Business Case Competitions มาแล้วถึง 14 ครั้งทั้งในและต่างประเทศ เช่น สิงคโปร์ ฮ่องกง สหรัฐอเมริกา เซอร์เบีย ฝรั่งเศส ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และเดนมาร์ก และยังเป็นผู้ชนะการแข่งขัน HSBC Asia Pacific Business Case Competition และ L'Oreal Brainstorm ในปี 2016 อีกด้วย แต่เดี๋ยวก่อน นี่ไม่ใช่ทั้งหมดของเรื่องราว ในด้านสังคมและองค์กร แม็กยังเคยเป็นที่ปรึกษาให้กับคณะกรรมการช่วยเหลือและกู้ภัยนานาชาติ International Rescue Committee IRC และเป็นผู้ก่อตั้งองค์กรกิจการเพื่อสังคม หรือ Social Enterprise Conference Second ร่วมกับสหประชาชาติ UN ก่อนที่จะเข้าศึกษาต่อที่ Harvard แม็กยังเคยเป็น Management Consultant ให้กับ Bain Company ซึ่งเป็นหนึ่งใน 3 บริษัทที่ปรึกษาที่ใหญ่ที่สุดในโลก และยังมีผลงานในวงการสื่ออีกด้วย เช่นเป็นพิธีกรรายการ Disney Insider และยังเป็นเจ้าของ Facebook Page Max p a c o p o ที่ถ่ายทอดเทคนิคต่างๆ ในรูปแบบที่เข้าใจง่าย และสนุกสนานเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจที่สุด ด้วยโปรไฟล์ที่ไม่ธรรมดาขนาดนี้ แม็กกำลังจะเข้ามามีบทบาทสำคัญในวงการเทคโนโลยีของประเทศไทยอย่างแน่นอน เราคงต้องติดตามกันต่อไปว่าบทบาทใหม่ของเขาจะสร้างความเปลี่ยนแปลง และนำความน่าสนใจอะไรมาสู่พวกเราบ้าง คุณคิดอย่างไร คุณคิดว่า แม็กจะสามารถนำพา Canva ประเทศไทยไปสู่ความสำเร็จได้มากน้อยเพียงใด มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย